ครับกี่ชั่วโมง
ก็ถ้าเอาปลอดภัยก็ มาจากเมืองกาญมานี่แนะนำมามาที่ทองผาภูมิแนะนำว่าสองชั่วโมงดีกว่าจะขับเร็ว
สวัสดีครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่นะครับ
เออ
แล้วอย่างคือถ้าเกิดสังขะ
วันนี้เราก็มาที่ทองผาภูมินะครับ
ปกติครับจากทองผาภูมิไปสังขะเนี่ยทางจะเป็นขึ้นเขา
จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
อืม
ระยะทางอาจจะประมาณสี่สิบกิโลห้าสิบโลแต่ว่ามันอันตราย
เส้นทางก็ คดเคี้ยวพอสมควร นะครับ
ไม่ชินทางนี่ก็อันตรายเพราะทางรถสวนเลน
ก็มีคุณออนแน่นะครับเป็นผู้
อ๋ออันตราย
ใช่ของเยอะ
ขับรถนะครับ
คือจากการมาทองผาภูมิเนี่ยหนึ่งชั่วโมงทองผาภูมิไป
ข้างหน้าก็มีคุณฮอตเซียนะครับ
จง
ที่สังขะอีกหนึ่งชั่วโมง
โดยประมาณนั้นเพราะว่าทางมันไม่ปกติ
ประมาณนั้น ตรงนี้มีด่านเข้าออกด่านสากลมีไหม
ไม่มีเป็นด่านเจดีย์สามองค์เป็นด่านชั่วคราว
ด่านชั่วคราวนี่คือหมายถึงต้องคนที่มีทะเบียนบ้านในกาญจนบุรีป่ะถึงสามารถที่จะเข้าออกได้หรือเปล่า
คือถ้าไปเที่ยวเนี่ยคือทำ Border Pass ไปเที่ยวได้เลยก็เที่ยวในเมืองแค่พญาตองซูวันเดียวเช้าเย็นกลับ
แล้วมีอะไรพระยาตองซู
ก็เป็นเมืองของชุมชนเล็กๆของชาวบ้านมีวัดเสาร้อยต้น
อันนั้นอยู่ในรัฐอะไรแขวงอะไร
ก็
เขตอะไรรัฐอะไรของพม่า
ของมันอยู่ในเขตของตะนาวศรีอะ
เขตตะนาวศรีอ๋อครับ
ตะนาวศรี
เขตตะนาวศรีนี่เมืองเมืองเอกของตะนาวศรีคือเมืองทวายใช่ไหม
ก็
รู้ป่ะไม่รู้นะ
ไม่รู้
อ่าครับเราต้องไปดูครับเขตตะนาวศรีว่า เออผมลืมไม่ไม่รู้เมืองเอกคืออะไรครับ ตะนาวศรีผมเคยเที่ยวหรือยังไม่รู้นะไม่แน่ใจรู้สึกว่าเมืองหลวง
<laughs> พี่มาถวายแล้ว
อ่าที่ไป
รู้สึกว่าเมืองหลวงคือทวายนะ
อ่าท
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ถวายมาถวายมาลิ
ครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยออกไปหรือเปล่าถ้ามีโอกาสนะครับผมอาจจะข้ามไปเที่ยวพม่าไปเช้า
ไม่แน่ใจ
อ่าคุณเราได้ได้ไปมันเลยจะไปเส้นทางไงนะบักเส้นทางที่ว่าออกจากด่านสิงขอนใช่ไหม
กลับเย็นสักสักวัน นะครับ
อ๋อไปเส้นทวายทวายไปมาลิครับ
อ่าใช่ครับ นี่ผ่านเมืองระหว่างกลางอ่ะแล้วคนขับบอกว่าผมถามนี่เมืองอะไรเขาบอกเมืองตะนาวศรี
อ๋อนั่นที่พี่ไปมาผมผมยังไม่ไปผมไปแค่มาลิตะนาวศรีผมยังไม่ได้
ที่ ใช่ใช่ อ๋อนั่นแหละฮะมีสะพานยาวๆที่ข้ามเล็กๆอ่ะ
นั่นคือเมืองเก่าตะนาว อ๋อนั่น
สะพานเหล็กอ่ะยาวๆข้ามแม่น้ำตะนาวศรีอ่ะ
เนี่ย อ่านั่นเดี๋ยวผมจะไปงวดหน้า
อ่า
นี่ก็เป็น
นั่นแหละก็เมืองตะนาวศรีเขาบอกว่าเมืองตะนาวศรี
บรรยากาศนะครับ
ครับ
ของ ถนนหนทางนะครับคือจะบอกว่าการขับรถจากกาญจนบุรีเนี่ยไปที่สังขะเนี่ยคือจะ เราบางครั้งเราอาจจะจินตนาการว่าเป็นทางเรียบๆสบายๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่กี่กิโลจริงๆก็
โค้งเยอะนะ
ต้องใช้ฝีมือแล้วก็มีโค้ง
ขึ้นเขา
<coughs> ยิ่งฝนตกก็ยิ่งอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นขับรถด้วยความระมัดระวังครับ
อืม
เป็นที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลกรุงเทพแล้วก็คนนิยมไปเที่ยวกันเยอะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวพอไปถึงนู่นก็มีช่วงไหนที่วิวสวยๆนะครับจะถ่ายให้ดู ก็การเดินทางก็ไม่ต้องเร่งรีบครับเพราะเราหาประสบการณ์จากการท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องรีบไปถึงจุดหมายครับ ความสำคัญอยู่ที่การระหว่างการเดินทางด้วย
กิโลนะ โอ้ไม่ใช่สี่สิบโลดิ
โอ้โห
หกเจ็ดสิบโลดิหกสี่
สังขะนี่
อ๋อดีนะครับดีนะ
สิบกิโล
ห้าสิบเก้ากิโลนะก็ประมาณเพราะว่าเส้นอย่างเงี้ยต้องวิ่งประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะฮะ
ให้เขาไม่ขึ้น
ผมว่าสี่สิบโลหกหกเจ็ด
อ่าเพราะว่าใช้ความเร็วประมาณแค่
เจ็ดสิบกิโลมั้ง
ความเร็วมันเท่าไหร่นี่วิ่งอยู่
อ่าก็จะให้แนะนำจะเกินเก้าสิบพอพี่
โอ้
แต่เมื่อกี้เฮียบอกว่า
เพราะว่า
อ่า
เฮียไปจาก เข้ามาลิดมาลิดไปไหน
จากมาริดครับมันจะผ่านมันจะผ่านเมืองเมืองนี้เมืองไอ้ไอ้
จะจะมาลิดไปไหน
เมืองตะนาวศรี
ตะนาวศรีเข้าเมืองตะนาวศรีผมถามว่าอยู่ว่าเมืองอะไร
จากมาลิดเนี่ยไปเนี่ยจากมาลิดจะไปตะนาวศรีแล้วไปไหนต่อ
ตะนาวศรี แล้วก็ไปมาริดเลยเข้ามาริด
อ๋อ
คือ
จะมีระหว่างกลาง
คือทาง
คืออย่างนี้คือถ้าเกิดด่านสิงขอนนะอ่าพอพอ
เมืองนั้นมันมัน มันยังมีเมือง
อืม
แต่พอให้ฟังก็ได้ที่ผมยังไม่ไปคือเมืองตะนาวศรีวันนั้นผมไม่มีเวลาก็คือถ้าเกิดมาจากด่านสิงขอนน่ะเราจะต้องผ่านเมืองตะนาวศรีเป็นเมืองเล็กๆติดริมแม่น้ำค่ะเป็นเป็นบ้านเก่าๆ
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่เป็นสะพานยาวๆใช่ใช่ใช่
บรรยากาศเดิมๆอยู่ในผมแต่ผมจะไปนอนที่นี่แหละ
ใช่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 
แต่ถ้าเกิดไปมารินอ่าถ้าเกิดเลยไปเมืองมารินนี่คือมันจะเหมือนเมืองเมืองที่เจริญแล้วของพม่าตอนใต้
ใช่
เขาเกิดถ้าออกจากมาริดมาเมืองตะนาวศรีในบาศรีจะเป็นเมืองแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ชุมชนบ้านนอกไปแล้วอ่ะติดริมแม่น้ำ
ใช่ใช่ใช่
คือแต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาที่เนี่ยเอาง่ายๆเลยให้นั่งรถจากด่านสิงขอน
อ่าฮะ
มาอยู่ตะนาวศรีแต่ผมไม่แน่ใจมีที่พักหรือเปล่าแล้วก็คือถ้าเข้าเอาไปหาความสะดวกสบายก็คือไปที่
มีนะแต่ว่ากันดารหน่อยเป็นเมืองกันดารแต่ว่าแต่ผมว่าไม่ต้องค้างหรอกที่นั่นนะครับคุณแค่ลงไปแล้วไปถ่ายรูปคุณเหมาแท็กซี่นะ
ไม่มีนะ
ไปถ่ายรูปถ่ายบนสะพานแค่นั้นก็พอแล้วมันก็ไม่น่า
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใครที่ต้องการรู้คือพม่าเนี่ยมันมีเจ็ดรัฐเจ็ดเขตแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าเป็น เป็นเขตเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นคนเชื้อชาติพม่าแล้วก็ส่วนรัฐเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
รัฐรัฐก็คือรัฐกะเหรี่ยงรัฐ
อ่าฮะ
ไทยใหญ่อะไรพวกเนี้ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมลงไว้ในตัวเว็บไซต์ hotsia dot com นะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช โอ ที เอส ไอ เอ ดอท คอม
ครับผม
search ที่ใส่ใจดูจะจะเห็นภาพครับว่าเมืองหลวงของเขตตะนาวศรีเนี่ยคือคือเมืองอะไรผมไม่แน่ใจผมลืมครับบอกตรงลืมว่าไม่แน่ใจว่าใช่ทวายหรือเปล่าหรือเมืองเย ก็ลองลองดูครับเข้าไปดูข้อมูลตรงนั้นจะมีครบทั้งหมดเลยครับ
น่าจะเป็นเมาะลำไยนะถ้าผม
มอลำแยงไม่ใช่
เมาะลำไย
มันจะมีเมาะลำไยมาทางตะนาวศรีแล้วก็มีรัฐกะเหรี่ยง
เมาะลำไยก็ผ่าน
ไม่มอลำไย
กะเหรี่ยงก็
ผ่าน
คือมอลำแยงหรือมะละแหม่ง
ไม่ผ่านหรอก
มาละแมงเออมาละแมงมาละแมง
ขึ้นขึ้นกระลัดมอน
อ่า
ขึ้นกระลัดมอน
เออใช่เป็นรัฐมอญเหรอ
อืม
อ่าว่าเอ้ยผมจะอยู่มาครึ่งเดือนเลย
เออใช่รัฐมอญ
อืม รัฐมอนแล้วก็จากมันเนี่ยคือเราผ่านมาจะผ่านเมืองเยจากเมืองเยก็เข้ามาที่ทวายนี่ไง
ทวายอ่าใช่ครับ
ทวายเนี่ยผมเขาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดคือเป็นเป็นเมืองหลวงของเขตตะนาวศรี อ่าแต่เมืองมาริดเนี่ย น่าจะเป็นอีกเมืองหนึ่ง ของเป็นเมืองเป็นเมืองรองเมืองท่าเศรษฐกิจอะของเขตตะนาวศรีที่อยู่ติดทางทะเลถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจมาทวายผมถึงไม่ได้ไปต่อมาริดเพราะว่ามันอยู่ในเขตตะนาวศรีอยู่แล้วหรือไม่แน่ใจถ้าเกิดว่ามันถ้าเป็นอย่างนั้นหรือผมคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวผมไปเข้าทางใต้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ทางไหนอะ
ก็คือเข้าทางที่ผมจะไปด่านสิงขอนแล้วเนี่ย
อ๋อเออต้องผมต้องบอกก่อนนะครับเข้าด่านสิงขอนเนี่ยคุณจะไปทวายไม่ได้นะ
วอเตอร์พาร์ค
อ่าครับมันไม่ปั่นอ่าถ้าคุณจะเที่ยวไหนที่ผมแนะนำให้ไปเข้า ทวายดีกว่าหรือไปเกาะสองนะนั่งเรือ
คือถ้าคือถ้าเข้า
คุณฮอตเซียนั่งเรือได้นะ
คือด่านสิงขอนคือไปแค่มาริดอย่างเดียว
เพราะว่าสวยมากเลยอ่ะโอ้โหเกาะแก่งอ่ะ
ไปแค่วันนี้ข้ามไปไม่ได้พี่
เกาะแก่งสวยมากเลยใช้เวลาจากเดินทางไอ
ข้ามไปทวายไม่ได้ วันนั้นผมนั่งจากทวายคือทำวีซ่าผมจากทวายเข้ามาเลยก็คือนั่งสิบชั่วโมงนะสิบกว่าชั่วโมงเลยนะ
ที่ไหนนะ
เคยทำอะไรเคยนั่งอย่าง
จาก ผมมาแล้ว
เคยจากทวายมามาริดแล้วเหรอ
อ่าผมนั่งแล้วก็ทวายมาเลยประมาณสิบสองชั่วโมงช้าๆหน่อยถ้าเร็วๆหน่อยก็สิบชั่วโมงนั่งไปกลับ
อ่า
มารถอะไรนะ
รถอ่ารถบัส
ประจำทาง
ไอ้รถบัสเนี่ยมันเริ่มจาก
อ่าฮะ
คือไอ้รถที่ไปจากอ่ามาเลไปย่างกุ้งเนี่ยก็คือเริ่มจากที่สถานีหลักก็คือที่นี่แหละที่ มามาลินี่แหละคือเป็นไอ้รถที่จะวิ่งไปย่างกุ้งมันเลมันจะวิ่งผ่านเส้นเนี้ยเป็นรถอะไรนะไอ้รถคันใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่ารถอะไรนะ
รถบัสอะรถประจำทาง
เออไอ้รถคันใหญ่ๆเลยเป็นรถแอร์อะที่ว่าแบบผมลืมชื่อแล้ว
รถทัวร์นะ
ไอ้รถทัวร์คันใหญ่ๆอ่ะนั่นแหละที่วิ่งประจำทางคือเริ่มจากมาริส่วนใหญ่เริ่มจากมาริหมดไม่มีเริ่มจากเกาะสองนะ
อ่า อ่าฮะ
อาจจะต่อจาก
อ่า
เกาะสองอยู่ห่างจากมาริกี่กิโล
โอ้ไกลไกลมากดูในแผนที่ไกลมากแต่ผมไปเกาะสองนะแต่ผมไม่ไม่ได้นั่งคือคือไกลกว่าจากมาริไปทวายอ่ะ
อ่า
แล้วเกาะสองนี่ไปเข้าตอนไปเกาะสองนี่ไปจากจากจังหวัดไหนไปทาง
ละนอง
อ่าระนอง
ละนอง
ระนองระนอง
คือเข้าที่ระนองแล้วใช้
อ่าประมาณนั่งเรือนะฮะนั่งเรือเรือเรือของอ่าประมาณสามพันบาทเที่ยวหนึ่งนะฮะ
นั่งเรือ
อ่าแล้วเราหรือไม่
แล้วว่าเขาว่าสวยมากเลย
ต้องเสียเงินสามพันบาทเพื่อจะไปเที่ยวได้เหรอ
ค่าเรือครับ
ไม่ใช่ไม่อย่างนี้เดี๋ยวผมให้ฟังข้อมูลจากคนที่เคยไปนะ
อ่าฮะ
เล่าให้ฟังเลย
อ่าฮะ
ผมมานะ ไปมาแล้วเกาะสองคือทำแค่นั่งเรือไม่กี่บาทเองสี่สิบบาทมั้งไม่เกินเนี้ย
อ่าฮะ สงสัยเรือนั้นนะที่คนได้พูดหนึ่งคือเรือเรือนำเที่ยว
เรือยอชต์
ไม่ใช่ดิ
<laughs> เรือเรือยอดใช่ใช่ใช่
อาจจะผมเล่าให้ฟังก่อนเป็นฉากๆคือมันจะเป็นอย่างนี้คือ
อ่าฮะ ที่แหละเราเจอชาวบ้านจะถูก
ทำทำเรือไอเรือที่ว่าไปสแตมป์สแตมป์สแตมป์นะไม่กี่บาทหรอกไม่กี่สิบบาทหรอกแล้วก็ไปสแตมป์ไปเที่ยว
ต้องรู้นี่ดีกว่า อ่าฮะเนี่ย อันนี้น่าฟังนะครับเพราะว่าเดินทางไปชาวบ้าน
แต่ว่าวันนั้นที่ผมเดินทางอ่ะมันจะมีเรือที่ว่าเรือเฟอร์รี่
อ่า
วันนั้นมันมีเรือเฟอร์รี่จากเกาะสองมามาริด จากมาริดไปทวายแต่ว่า คือผมอ่ะไม่รู้ว่าคือมันมีประเด็นอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมจะขึ้นกลับ มันมีเรือมาแต่ว่ามันจะไม่ได้มีทุกวันมันจะดูมันจะดูที่สภาพอากาศมันไม่ใช่ออกทุกวันนะเขาบอกว่าให้ดูจากสภาพอากาศถ้ารู้รู้ว่ามันมีคลื่นลมมรสุมแรงเรือจะไม่ออก
อ่า อ่าอ่า
แต่ก็ดูไหนเรือออกเนี่ยปั๊บมันจะมีเลยวันนั้นผมไปดูมาแล้วอ๋อมันออกแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อตั๋วแล้วอยาก
ใช่
ค่ารถค่าเรือเท่าไหร่จากจากจากระนองไปที่เกาะสองค่าเรือเท่าไหร่
ไม่กี่สิบบาทเองก็คือมันข้ามแค่ไปประเทศพม่า
อ่าแล้วจากเกาะสองไปมาริดน่ะพอพอมีตัวเลขไหม
คือ ผมไม่มีตัวเลขไงก็วันนั้นผมจะขึ้นแต่ว่าคือที่ว่าจะขึ้นเนี่ย
อ่า
มันมันคืออย่างนี้คือเดี๋ยวผมบอกสาเหตุที่ผมจะขึ้นนะผมจะลองเดินทางทุกเส้นทางด้วยรถบัสด้วยเรือแต่ว่าไอเรือเฟอร์รี่เนี่ยผมไม่รู้มันออกทุกวันแล้วไม่รู้มันลงที่ไหนคือวันนั้นที่ผมจะขึ้นอ่ะผมก็ไปจองผมไปสอบถามข้อมูลว่าแล้วมันไปลงที่ทวายแต่แต่ทวายไอตรงท่าเรือที่มันจะลงที่ทวายอ่ะมันไปลงไกลมากเลยกว่าจะเข้าเมืองทวายซึ่ง
อ่า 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 อ่า
ไอตัวเราพูดภาษาพม่าไม่ได้ใช่ป่ะคณะการที่จะต่อรถมาจากตรงเนี้ยลงจากท่าเรือทวายอ่ะเข้าเมืองทวายจริงอ่ะมันตรงไหนผมก็ยังไม่รู้ไงคือไม่มีคนรู้จักไปด้วยผมก็เลยแต่ผมก็จะไปนะแต่เผอิญว่า
อืมอืม อ่า อ่า
เรือมันอะไม่ออกทุกวัน
อืม
มันดูบอกว่าดูสภาพดินฟ้าอากาศถ้าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน
เออคุณเข้าแล้วตอนนั้นคุณเข้าทางไหน ตอนนั้นครั้งนั้นเนี่ยเข้าพม่าทางเส้นทางไหน
เขา อ่าที่เราพูดในที่ผมรู้ก็คือเข้าจากทวายมามานิด
ตอนวันวันนั้นน่ะคุณเข้าทางไหน
เข้าทางด่านพุน้ำร้อน
คุณเราใช้พาสปอร์ตไปเหรอ
อ่าใช้ทางวีซ่าไป
ทำวีซ่าแล้วเข้าพุน้ำร้อนพุน้ำร้อนนี่คือเข้าไปก็ต้องไปเจอตรงทวายก่อนถูกป่ะ
คือ อ่าใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ทวายไปมาริด ครับ
อืม
คือ <coughs> คือด่านพุน้ำร้อนสามารถที่จะมี
เป็นด่านถาวรแล้ว
ด่านถาวรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วที่พอมีข้อมูลไว้ว่า ด่านที่ระนองนั่นน่ะเป็นใช้
ด่านถาวรนะ
ด่านถาวรหรือเปล่า
ถาวร
ใช้วีซ่าได้เหมือนกันพาสปอร์ตได้เหมือนกัน
อ่าใช่อ่าใช้ได้ครับ
อืม
โอเค
แต่ว่าที่ด่านสิงขอเนี่ยกำลังจะกำลังคือจริงๆเขาจะบอกเป็นเปิดเป็นด่านถาวรแต่ก็ไม่เปิดสักทีนานแล้วล่ะ
แล้วพูดได้ อืม
คือผมก็ถามมาเรื่อยถามมาเรื่อยถามมาเรื่อยจนเขาแค่อนุโลมให้เป็นด่านชั่วคราวแต่อนาคตอาจจะเป็นถาวรก็ได้คือตอนนี้คือเป็นชั่วคราวก็เลยคนที่ไปเที่ยวเมืองมาเลก็สามารถ
อืมอ่า
ทำเป็น border pass ได้สามสิบบาท ค่าค่าสแตมป์ค่าทำเอกสารแค่นั้น
แต่คนที่จะไปหลายๆที่นะหลายๆเมืองผมว่าเข้าทาง อ่าไปทางเอ่อเกาะสองดีกว่านะนั่งเรือไปเลยเกาะสองไปทางทวายก่อน
แต่ผมไม่มีข้อมูลเรื่องนั่งเรือแต่ผม
แต่ว่าถ้า ถ้าถ้าว่าจะไปแค่เมืองเดียวมาลิตกลับเลยไปไปไปนอนสักคืนหนึ่งฮะหรือสองสองคืนฮะ ก็ไปทางมาลิตดีกว่าแล้วกลับเลยย้อนกลับมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกกว่า แต่มันมีเรือนะมีเรือถ้าจะมาเที่ยวมาลิตมาทางทวายมีเรืออยู่คล้ายๆเรือเรือเรือ
มันไม่กัดจริง กัดยางเหรอ
อ่ะไม่ได้กัดพี่ลงไป
คล้ายๆเรือแอร์ มันเรือไม่เรือเฟอร์รี่นะมันเหมือนเรือเรือยาวๆมีติดแอร์
นั่นแหละเขาเรียกเขา
เรืออะไรเขาเรียกว่าเรืออะไรนะ
คนพม่าเรียกเฟอร์รี่ของเขาไง
เอาเฟอร์รี่เหรออ๋อ
มันพี่เรื่องเอ่ออย่างหนึ่งก็คือว่าเฟอร์รี่บ้านเรามันคนละเกรดกับเขานะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เกรดเราจะเกรดค่อนข้าง up ขึ้นไปแล้วแต่ของเขาก็ยังอยู่ในนำเที่ยวไม่ได้
ใช่ใช่อ๋อ
up อย่างบ้านเราแต่เขาเขียนว่าเฟอร์รี่
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่
ที่อ่านป้าย
ที่ผมถามว่าไปคันลำนี้ไปไหนว่าไปทวายล่องตามแม่น้ำนี่แหละครับแม่น้ำไอ้อะไรนะ
นี่ นี่แหละแต่ ไอทะเลอันดามัน
อ่าใช่ใช่
มันวิ่งมาจากมันมันวิ่งมันติดทะเลไงมันวิ่งมาทะเลอันดามัน
คือ เรื่องมะลิเนี่ยคนจะสัญสัญจรทางทางน้ำมากกว่าทางรถรถยนต์นะมันเร็วกว่านะ
ครับ
มันเร็วกว่า
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวลองนั่งเรือไปแต่พี่เขาเสียไปเดี๋ยวนั่งเรือไปประกบ
เออเราไปไปที่ออกทริปไหมไปทำทริปที่เนี่ยแล้วก็หนึ่งนั่งเรือดีกว่า
นั่งเฟอร์รี่ไป นั่งจากเกาะสองไปคือประเด็นแรกที่คนนั่งเรือหนึ่งประเด็นแรกเขาบอกว่าถึงเร็วกว่าอันนี้ผมยังไม่เคยนั่งนะแต่เขาบอกว่าถึงเร็วกว่า
อ่าอ่าอ่าเขาบอกเหมือนกัน
ประเด็นที่สองคือมันจะไม่ได้วกไปเวียนมาเพราะว่าทางในพม่าเนี่ยมันจะเป็นทางที่จากเกาะสองมา
อ่า
มาลิเนี่ยมันเป็นทางที่ยาวแล้วก็เป็นทางที่คดเคี้ยวแล้วถนนไม่ดีคนเลยหันนิยมมานั่งเรือ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ก็คือที่ที่เขานั่งเรือกันคือหนึ่งประหยัดเวลาสองมันไม่ต้องมานั่งเวียนหัวเพราะว่าเวลาเรานั่งรถเนี่ย
ใช่ อ่า
คือยังไงมันโค้งเยอะ
อ่า
ก็เลยทำให้คนแบบว่าบางคนเมารถออกมาไม่ไหวไงก็เลยต้องมานั่งเรือแทน
อ่า ทางไม่ดีด้วย
อืมเดี๋ยวผม
แล้วมันช่วงหน้าฝนนี่ผมว่าวิ่งไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนมีโอกาสผมก็จะลอง
ทางเรือน่าไปอยู่ทางเรือ
นั่งเรือไปเลยแต่ให้ลองมา
เกาะสองใช้บริ
แล้วก็
เกาะสองใช้ บัตรชั่วคราวเข้าไปอยู่ได้เจ็ดวันหรือเปล่า
มันมันก็ไม่ได้นะมันเข้ามันจะเข้ามาริดไม่ได้นะมีแค่ประทะ
ของเกาะสอง
มันมันก็อยู่ในเกาะสองมันก็
เออมันไปไม่ได้เนี่ย
วอเตอร์พาร์คแต่เขาบอกว่าวันเดียวผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆก็น่าจะได้
คือเราเข้าเมืองที่ติดกันแค่ชายแดนตรงนั้นเองมันไปไหนไม่ได้
เข้าใจแต่ก็สมมติก็เข้าทางนี้เราอยู่ได้เจ็ดวัน
เอาเอา ผมว่าน่าจะได้พี่เอากันตรงๆเลยนะ
ใช่ไหม
ที่เกาะสองอ่ะมันมีบ่อนคนที่ไปเที่ยวคนไทยที่ไปเล่นบ่อนอ่ะก็เข้าไปค้างคืนอยู่แล้วมันจะมาเข้าวันเดียวได้ไงพี่เข้าใจปะ
เจ็ดได้อะ อืม
อืม
มันมีบ่อนอยู่
เจ็ดวันได้เจ็ดวัน
มันเป็นบ่อนอยู่รองรอยต่อระหว่างเกาะสองกับ อาระนองไง
เกาะสองที่ไม่ใช่บ่อนแล้วมีอย่างอื่นให้เที่ยวไหม
ก็เป็นเมืองเป็นเมืองแค่นั้นแหละผมเออก็มีเจดีย์อะไร
เมืองใหญ่เลยอะ
อืม
เงี้ยอะไรเงี้ยมันเป็นเมืองเจริญแล้วไงมันก็ติดประเทศไทยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ ที่ผมไปผมไปแค่วันเดียวเองก็ไม่ได้ค้างอ่ะคือผมรู้แล้วว่า ไม่มีอะไรแล้วกลับดีกว่าก็เลยกลับ
ตอนนั้นคุณไปคุณก็นั่งไปจากระนองไปเหมือนกันใช่ไหม
นั่งเรือไปเอง
นั่งเรือเหรอตอนนั้นที่ไปที่ยอนแน่นั่ง
ครับนั่งเอง
ไปไปแล้วก็กลับมา
รถทัวร์ป่ะ
ไปก็กลับมาก็คือไปเช้าเย็น
นอนนอนคืนเดียวหรือเช้าจึงกลับ
ไม่นอนเลย
เช้าจึงกลับ
อืม
เช้าเย็นกลับเลยครับเพราะว่าไปจ้างมอไซค์ขับมันเป็นเมืองเล็กๆอ่ะแล้วมีที่เที่ยวก็มีแค่แค่แค่ที่อนุสาวรีย์
ที่ไหนนะที่ไหนที่พูดที่ไหน
อนุสาวรีย์วัด
ข้อสอง
เกาะสองเหรออ๋อ
กสองอนุสาวรีย์วัดแล้วก็ดูตลาดที่คนไปซื้อของก็เหมือนตลาดที่
อ่า
ตลาดบ้านเราอ่ะที่เขาขายก็คือเป็นตลาดสดอ่ะก็คือแค่ไปดูแค่นั้นเองแต่ถ้าลึกๆมันจะมีเข้าไปลึกๆอีกก็เป็นชุมชนนะผมไม่ได้เข้าไปสัมผัสไง
อ่าอ่า อ่า แต่ไม่ได้เข้ามาลิใช่ไหมเข้าอยู่
ไม่ได้เข้าวันนั้นไปทำวอเตอร์พาร์ค
ไม่ได้เข้า อ๋อไม่ได้เข้าผม
หรือถ้าเกิดจะไปมาริสก็ให้เข้าทางด่านสิงขอน
ด่านสิงขอนใช่
อ่าง่ายกว่า
ก็ทำ boarding pass เข้าไปอย่างนี้อยู่ได้เจ็ดวัน
อ่า
ใช่ครับ
อยู่กี่วันก็แล้วแต่
เจ็ดวันได้
เอ่อถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดจะไปทวายก็ให้เข้าที่ด่าน
พุน้ำร้อน
อ่า
พุน้ำร้อนก็
อ่า
ใช้ได้ทั้ง boarding pass แล้วก็ใช้ได้ทั้งวีซ่า
วีซ่า
อ่าถ้าเพื่อนๆอยากอยู่นานๆหน่อยแล้วก็ที่ไหนเบ็ดหลายเมืองก็ผมว่าเข้ากับเกาะสอง
ของที่เข้าไป
แนะนำเลยแล้วก็เราลองหาข้อมูลทีเนาะเพราะว่าวันนั้นถามข้อมูลเขาบอกสามพัน
บางบางคน
ค่าเรือแต่ว่าเป็นแบบราคาท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ
คือคือบางคนอะไม่เคยไปก็คือถามคนนู้นคนนี้ไม่ได้ใจความแต่ว่า
อ่า ไอ้คนไทยอ่ะคนไทยที่เขาบอกว่าเขาจะเขาเขามีเรือเที่ยวเพื่อนเขาทำเรือเลยเรือคนไทยเองเลย
คือจริงๆอ่ะการ
พาเที่ยว
การไปถามคนเนี่ยที่ไม่มีความรู้เขาก็เอ้ยไม่แน่ใจไม่รู้นะต้องไปถามคนอื่นคือแต่แต่ตัวผมเองอะไปมาแล้วไงผมบอกบอกให้ทราบได้
อ่า ใช่ อาจจะเป็นทัวร์รับท่องเที่ยวเรียนแพงไงเรามานั่งเรือชาวบ้านดีกว่า
บางครั้งอ่ะ คือบางครั้งไปกับทัวร์เนี่ยทัวร์ก็ไม่อยากให้ไปเองเขาก็อยากจะขายทัวร์เงี้ยบางครั้งเขาก็ไม่ให้ความตอบที่ชัดเจนหรอก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
และอย่างหนึ่งก็หนึ่งก็กินหัวคิวเหมือนเวลาเราเรา เราจ่ายสามพันมันไม่จ่ายเรือแค่ร้อยเดียว <laughs> นะ
ใครกินหัวคิวนะ ฮะเฮียใครกินหัวคิว
ไม่อ่าพวกคุณอยู่ในพื้นที่ไง
<laughs> เหรอ
พวกทัวร์ <laughs> เราไม่กินนะเรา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 เฮ้ยเราแจงเราพูดจริงเราพวกเราแจงนะแจงเป็นช็อตๆเลยนะว่าการเดินทางให้ประหยัดที่สุดนะสังเกตนะเราอธิบายเรื่องนี้มากกว่าให้เพื่อนๆว่าเที่ยวสนุกและประหยัดเงินนะได้เที่ยวอยู่ในรายวันนะครับอันนี้เราก็โอเคนะครับเส้นทางนี้คือเส้นทางไปสู่สังขบุรีนะครับก็ห้าสิบเก้ากิโลคงถ่ายไม่จบคลิปแล้วครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม popsia เที่ยวลืมแก่ครับ